การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีพิจิกครับในเดือนเมษายน 2564 นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกันครับว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของชาวราศีพิจิกครับเดือนเมษายน 2564 นี้ต้องบอกว่าจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆของชาวราศีพิจิกครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะพบกับความท้าทายนะครับหรือว่าสิ่งที่เข้ามาทดสอบศักยภาพความสามารถของตัวคุณนะครับบางคนก็จะเป็นลักษณะของปัญหาและอุปสรรคต่างๆในเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในเดือนเมษายน 2564 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกครับบางคนจะโดนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบเกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรหรือว่าในบริษัทที่คุณนั้นทำงานอยู่ก็เป็นได้แล้วส่งผลกระทบกับคุณไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามทีนะครับการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายหรือว่าต้องออกจากงานต้องเปลี่ยนงานก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าไพ่เดอะซันจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้บทสรุปของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำคุณไปพบกับสิ่งที่ดีกว่าโอกาสที่ดีกว่าในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นนะครับตั้งสติให้ดีแล้วก็รับมือกับปัญหาด้วยปัญญานะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาชาวราศีพิจิกไปพบกับโอกาสที่ดี ในเรื่องงานนะครับหรือว่าพบกับความสำเร็จบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานจะเจองานที่ชอบเจองานที่ใช่ในเดือนเมษายนนี้ใครที่กำลังหางานอยู่สมัครงานไว้ก็มีเกณฑ์จะได้งานนะครับดวงชะตาการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน 2564 นี้ผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าในเดือนเมษายน 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนเมษายน 2564 ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ต้องบอกว่าไพ่อัศวินแห่งดาบจะพูดถึงการเงินของชาวราศีพิจิกที่คงจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับต้องดิ้นรนต้องนะครับขนขวายต้องพยายามต้องมุมานะถึงจะได้เงินนะครับเรียกได้ว่าไม่เสียเหงื่อไม่ลำบากไม่ได้เงินครับในเดือนเมษายนนี้ชาวราศีพิจิกเองนะครับต้องบอกว่าในเรื่องการเงินแม้จะไม่ขัดสนก็ต้องระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยให้ดีในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับเพราะว่าการเงินในเดือนเมษายน 2564 นี้มีเกณฑ์ที่จะได้ยากเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องต่างๆและต้องเหนื่อยก่อนจึงจะได้เงินครับไพ่หนึ่งดาบจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับที่เรียกได้ว่าการเงินแม้จะพอมีแต่ก็เรียกได้ว่าต้องพึ่งตัวเองนะครับต้องลำบากต้องเหนื่อยต้องพยายามต้องมุมานะโดยเฉพาะคนค้าขายคนทำอาชีพอิสระนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องดิ้นรนให้มากครับในเดือนเมษายน 2564 นี้ไม่มีอะไรที่จะได้มาฟรีๆหรือว่าไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆนะครับในเดือนเมษายน 2564 นี้ถ้าถามถึงเรื่องของดวงโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภของชาวราศีพิจิกนั้นไม่โดดเด่นนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาจากการทำงานจากการเอามันสมองหรือเอานะครับแรงกายเข้าไปแลกซะมากกว่านะครับในเรื่องของดวงโชคลาภหรือว่าลาภลอยนั้นเรียกได้ว่าไม่มีเอาซะเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูดีๆแล้วกันนะครับดูให้พอเหมาะพอสมนะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีพิจิกผ่านพ้นไปครับในเดือนเมษายน 2564 นี้เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังกันบ้างนะครับว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนเมษายน 2564 ครับดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ต้องบอกว่าไพ่7เหรียญจะพูดถึงสุขภาพของชาวราศีพิจิกที่ดูจะแข็งแรงดีนะครับดูจะไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าถ้าจะมีสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพใจนะครับหรือว่าในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับแล้วยังไม่แสดงอาการนั่นเองจึงทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแข็งแรงดีนะครับในเดือนเมษายน 2564 นี้แนะนำให้ชาวราศีพิจิกนั้น ดูซิว่าเรานั้นมีความเครียดมากไปหรือว่ามีความวิตกกังวลมากจนเกินไปกับเรื่องบางเรื่องหรือเปล่าสำรวจสุขภาพใจสุขภาพจิตของตัวเองให้ดีนะครับรวมถึงในเรื่องของการไปตรวจสุขภาพดูบ้างว่าในร่างกายของเรานั้นมีโรคภัยไข้เจ็บใดที่ซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับมีอาการเจ็บป่วยใดที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนเมษายน 2564 นี้แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพครับในเรื่องของการเดินทางก็จะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้บ้างมีสติอยู่เสมอนะครับชาวราศีพิจิกทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ต้องกังวลกับอนาคตมากจนเกินไปนักอยู่กับปัจจุบันเป็นดีที่สุดครับ ดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่าในเดือนเมษายน 2564 นี้ดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนเมษายน 2564 ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนเมษายน 2564 นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนั้นไพ่สองถ้วยจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกที่กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับใครที่เคยมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ในเดือนเมษายนนี้แหละครับหลายคู่ความสัมพันธ์กำลังดำเนินไปได้อย่างดีคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับถ้าจะมีสิ่งใดที่ชาวราศีพิจิกจะต้องระวังในเดือนเมษายนนี้ก็คือไพ่5ดาบที่จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเกิดความไม่เข้าใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ว่าได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับชาวราศีพิจิกทั้งหลายนะครับในเดือนเมษายน 2564 นี้เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีพิจิกกับคนรักเป็นไปได้ด้วยดีแต่จะต้องระวังปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีพิจิกกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นลักษณะของคนรักของชาวราศีพิจิกเองที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะต้องระวังจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกถ้านะครับคนโสดนะครับในเดือนเมษายน 2564 นี้คิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นหรือว่าพบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับแต่ว่าจะต้องระวังในเรื่องของการมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะของการที่คนคนนี้หรือว่าเขาหรือเธอคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่านั้นเองครับต้องระวังตรงจุดนี้นะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานรวมถึงดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับฝากชาวราศีพิจิกท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ Line ID ใต้คลิปนี้แอด Line ID ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับและสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีพิจิกทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ